สวัสดีครับวันนี้สถานีอีสานโคราชเราถือโอกาสมาแนะนำ ร้านเกี๊ยวซ่าที่น่าสนใจร้านหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตั้งอยู่ เส้นทางไป สนามกีฬากลางเทศบาลนครนครราชสีมานะครับ โดยร้านเกี๊ยวซ่าที่นี่เดิมทีใช้ชื่อว่า เกี๊ยวซ่าโคราช แต่ณปัจจุบันนี้เปลี่ยนเป็นเกี๊ยวซ่ามวยไทย มีไส้ต่างๆที่น่าสนใจหลากหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้แกงเขียวหวาน ไส้ลาบ ไส้กระเพรา ไส้ ไข่เค็มนะครับ เราลองไปฟังเสียงคุณวีรยุทธ์แก้วพเนาเจ้าของร้านเกี๊ยวซ่ามวยไทยแห่งนี้ดูครับว่า ร้านกำเนิดเกิดขึ้นมาได้อย่างไร
ไปในหน้า
เพิ่มที่นั่งใช่ไหมครับ
ครับ เราก็จะไปจัดบูธ
ครับผมชื่อจริงนายวิริยุทธ์แก้วพะเนาชื่อเล่นชื่อเอครับ เมื่อก่อนเคยทำงานพวกออฟฟิศ แต่ อยากทำอาหารเห็นเพื่อนเห็นน้องเขาทำแล้วมันอร่อยเราก็เลยมีความฝันอยากจะทำร้านอาหารสักอย่างหนึ่ง
เพิ่มที่นั่งใช่ไหมครับ
ก็เลยได้ไปเจอเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นเชฟอยู่ญี่ปุ่นบอกว่า
เราก็จะไปจัดบูธ
ลองทำเกี๊ยวซ่าดูเพราะว่ามันน่าจะตีตลาดและคนไทยกำลังชอบกันอะไรได้สูตรมาจากเพื่อนแต่เราก็มาปรับเบสสูตร ให้มันเข้ากับคนไทย ลดวัตถุดิบที่คนไทยไม่ค่อยชอบกินของญี่ปุ่นเขาจะเน้นผักเยอะหมูจะน้อย แล้วก็จะใส่แบบมีขิงมีวัตถุดิบที่มันกลิ่นแรงๆเราเลยตัดเอาตรงนั้นออกเพราะว่าเราขายคนไทยเราไม่ได้ไปขายญี่ปุ่นครับผม แล้ว ความโดดเด่นก็คือน้ำจิ้มของเราเป็นน้ำจิ้มที่รสเด็ดไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครแน่นอนเพราะว่าเราจะสั่ง วัตถุดิบมาผสม มันก็เลยเกิดเป็นเกี๊ยวซ่าแรกๆก็ทำให้เพื่อนกินทำให้ญาติพี่น้องเขาบอกว่าเฮ้ยโอเคขายได้อร่อยมีแต่คนบอกว่าอร่อยมันก็เลยมีแรงจูงใจ ก็เลยทำมาถึงทุกวันนี้ครับผมเกี๊ยวซ่าเราจะมีหลายหน้าครับ จะปรับให้มันเข้ากับคนไทยจะมีลาบ มีไข่เค็มมีแกงเขียวหวานมีกระเพราแล้วก็รสดั้งเดิมครับแล้วเราก็จะพัฒนาไปเป็นเกี๊ยวซ่า กินเจ ครับกินเจแล้วก็จะมีกำลังจะพัฒนาก็คือเป็นเกี๊ยวซ่าเนื้อกับเกี๊ยวซ่าไก่ ตอนนี้กำลังพัฒนาสูตรดูว่า มันจะเข้ากับคนไทย หรือมีคนชอบมากน้อยแค่ไหนครับผมและเราใส่ใจในวัตถุดิบ ที่ดีที่สุด แล้วลดความ กลิ่นแรงๆของเกี๊ยวซ่าเหมือนเกี๊ยวซ่าทั่วไปออก คนไทยถึงเขาถึงชอบ จำหน่ายเรามีระบบแฟรนไชส์ถ้าใครอยากเรียนแฟรนไชส์ติดต่อสอบถามเราได้ เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว แล้วก็ แบบมีฟิตส่งตามร้านอาหารสามารถไปทอดแล้วขายได้เลย แล้วก็ ช่องทางการสั่งซื้อในโคราช หรือตามแฟรนไชส์ต่างๆ มี GrabFood มี Panda มี LINE MAN แล้วก็เปิดรับออเดอร์ ทางเพจครับผม ช่องทางการติดต่อหนึ่ง ติดต่อเข้ามาที่เพจได้เลยครับ เพจคือเกี๊ยวซ่ามวยไทย ครับผมติดต่อเข้ามาเราจะมีแอดมินตอบ หรือถ้าอยากคุยกับผมเลยโทรหาผมได้ เดี๋ยวผมให้คำตอบแบบละเอียดและชัดเจน 0933477409 โทรหาน้องเอได้เลยครับ